มาครับมาถึงเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ จอดผิดที่อีก ได้ไหมได้เนาะ ถึงเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ ขึ้นแป๊บเดียวครับ ขับไปอึงอึดใจถึงสถานที่ลงเรียบร้อยครับ ขึ้นลงบ่อยยังกับว่าเล่นครับผมขึ้นทุกวันครับผมพวกเรา ทีมงานเสี่ยสุรัตน์บุรีรัมย์ครับผม ว้าว นิ่งๆเนิบๆครับ กับเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า สี่ เหลียวบุรีรัมย์ครับ เบาๆลูกเพ่ อ่ะ เบาเบาเบา โอ้โหตกใจหมด มา ใจเย็นจริงๆครับเหลียวบุรีรัมย์ครับ ถือว่าน้องนี่ ว้าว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  ลงตามหมู่บ้านนี้ก็อันตรายครับต้องค่อยๆระมัดระวังครับค่อยๆลงแป๊บนึงนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ มาใส่เกียร์ผิดไอ้นั่น ไป เบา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  อ่าครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน อ่า แป๊บนึงนะครับ มานี่ครับ เส้นทางในหมู่บ้านครับอันตรายครับผม ไปเลยครับผม ครับ เนี่ยคันนี้เต็มกล่องมาเลยครับเมื่อกี้ขนหินขนทรายมา เต็มพิกัดเลยครับ มา เราก็จะเข้า หน้างานแล้วครับผม มีรถไหม มาครับเรียบร้อยครับผม ว้าว้า ไปไปก่อนเลยไหม ไปเลยวะ ไปเลยก็ได้เดี๋ยวพี่ตามไป อ่ะขึ้นกองดินไปเลยครับผมเนี่ยดินตรงนี้ครับที่จะให้พวกเราโยกไปทางนู้นนะ ดึงดินไปให้พ้นตรงนี้ครับเพราะว่าแต่ก่อนเขาท่านอาจจะลงผิดที่ไปนิดนึงครับ ท่านได้ที่ด้านหลังท่านเลยอยากจะ ดึงดิน จากตรงนี้ครับ ไปด้านหลังครับผม จากดินนี่เลยนี่ ดึงไปนู่น
หมดเลยนะพี่
ดึงย้ายย้ายไปเรื่อยๆเพราะว่ามันมันลงมันลงดำไม่ได้ไง เป็นตัวใช้ใช้ขุดสระข้างหลังเลย อาจจะดึงไม่ถึงสุดเลยแต่ดึงมันก็ลองดูเกียร์เกียร์ เขาจะเอาดินเดิมเลย
เอารถมาจอดไว้ใช่ไหม
ครับพรุ่งนี้ก็เริ่มงานครับ พอดีว่าผมมาจากตรงนี้เองใกล้ๆเลยขุดขุดลงนาเขา <laughs> บ๊ายบาย
พี่โซมอ๋อนี่รถใหญ่ใช่รถใหญ่
ครับรถใหญ่ครับรถใหญ่จะจะ
นั่นแหละ
ใส่ปีกด้วยพี่คุ้มกว่าเยอะ
อ่า
ได้งานได้เนื้องานอ่า
ใช่โกยอันนี้ลงไปข้างหลัง
ทั้งหมดใช่ไหมครับ
จานแล้วก็จะโกยที่ปลูกต้นกล้วยด้วยเนี่ยทางนี้จากแนวนี้มาหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะวัดให้ประมาณประมาณกี่กี่ช่องหนึ่งสองประมาณหนึ่งอันนี้หนึ่งอย่างนี้ว่าปลูกต้นมะม่วงต้นกล้วยต้นอะไร
อ๋อ ครับ อ๋อเจาะหลุมใช่ไหมครับ
เจาะหลุมแล้วพรวนพรวนให้หน่อยเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะขุดเองได้
ครับ ใช่ครับผมมัน
คือให้เขาพรวนให้สองประมาณหนึ่งสองเนี่ยเว้นเว้นหนึ่งอัน
ครับ อ่าเดี๋ยวไประยะให้ครับ
เว้นอันนี้นี่นี่แคบไปไหมหรือว่ายังไงหรือต้องขยับ
ก็ต้องกว้างกันนิดนึงครับผมประมาณประมาณสามเมตรครับอ่าอ่า
กว้างอันนี้ นั่นนะเนาะเนาะเออก็กะเอากะเอาก็พรวนพรวนให้หน่อย
ครับผม ครับผม ครับผมอันนี้พี่ดึงไปถึงไหนสุดเลย
ใช่ ดึงให้สุดเลยค่อยจะทำจะทำอย่างนี้จะลาดจะลาดทางเข้าเป็นเป็นอย่างนี้มาอย่างนี้ไง
อ๋อ เป็นทางนี่คือทางประมาณนี้เนาะไม่ต้องสูงมากใช่ไหม
ทาง ทางเหรอทาง ทางมันต้องยังไงดีมันระดับเดียวกันไหมแล้วเราก็ลาดพื้นมาอย่างนี้ได้ยังไง
ใช่ครับใช่ครับอ่าเทคอนกรีต
แล้วก็คือว่าว่าต้นไม้อยู่ทางนี้แล้วก็ทางเราก็อยู่ทางนี้อย่างนี้
อ้าวได้ได้พี่ได้
อ่าแต่คือที่ปลูกต้นไม้เราก็เจาะเจาะเจาะไปข้างรอบรอบนั่นเลย
ครับ
รอบรอบนั่นเลย
อ๋อคือแต่เอาดินเข้าไปก่อนค่อยเจาะเพราะว่า
จ้ะ
นั่นมันต่ำไป
จ้ะจ้ะจ้ะ
เราจะดึงทั้งหมดนี่เลย
ดึงดึงดึงลง
ไปสุดเลยไหมพี่หรือว่าพี่จะขุดสระไหม
ก็จะขุดอยู่นะ
ถ้าพี่ขุดสระผมแนะนำอย่างนี้พี่
ขุดก่อนแล้วค่อยดึงลง
ขุดก่อนแล้วเหลียวนะ
เออ
เราขุดก่อน
ขุดก่อน
เพื่อจะได้รู้ว่าคันดินอยู่ตรงไหน
ใช่ใช่ใช่
อ่าพี่ก็พรุ่งนี้พี่อยากได้ขนาดไหนพี่บอกเลยว่าจะเอากี่เม็ดคูณกี่เม็ด
ใช่ใช่เออสระไม่เอาไม่เอาไม่เอาลึกมากไม่เอาใหญ่มากเพราะเราเลี้ยงปลานิลแค่ร้อยกว่าตัวไว้กินเองอะไรอย่างนี้นะ
อ๋องั้นก็ เฉลี่ยประมาณ
สระตรงไหนดีนี่ยังคิดไม่ออกเลยว่า
หนึ่ง สอง สะสะไว้มุมเลยไว้สุดท้ายเลยครับ
มุมสุดท้ายคือว่าเราต้องการให้ข้างหน้าโล่งเราจะปลูกบ้านข้างหลังเพราะว่าเราเราเราต้องต้องการให้และและและเราจะถมดินตรงนี้ให้มันสูงแต่เราไม่รู้ว่าสระเราเราจะต้องไว้ตรงไหน
ครับ ถ้าสระก็ถ้าที่เล็กอย่างนี้พี่ต้องไว้ข้างหลังสุด
หลังสุดเอางั้นขุดสระทางโน้นแล้วเราก็ขยับ
ครับแล้วก็ทำอ่าทำคันดินไปหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยว
ทางโน้น
ดินคือเป็นคันทำเป็นแค่คันสระพี่คันสระแล้วก็เอออ่า
จ่าจ่าใช่เพราะปลาเวลามันอยู่มันจะมันเดี๋ยวดินมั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 นมีเป็นขั้นบันไดอะไรอย่างเงี้ยแหละนะ
อ่า ครับ ครับผม
ไม่ต้องไม่ต้องขุดลึกมากเนอะเพราะว่าปลานิลเลี้ยงระยะสั้น
ก็ประมาณ กี่เม็ด
เม็ดเดียวเม็ดกว่า
เอาสักสองเม็ดพี่ไม่น่าเกลียด สองเม็ดไม่ไม่สูงนี่มันเนี่ยแค่นี้
กลัวเด็ก กลัวเด็กกลัวเด็กมันอืม
อ๋อก็เด็กบอกอ่าประมาณได้ไม่เป็นไร
กลัวเด็กกลัวใช่กลัวเด็กเพราะเพราะเราเลี้ยงปลานิลคือปลามันระยะสั้นเราเลี้ยงไว้กินไง
อ่า ครับเอาเม็ดกว่าๆเนาะ
เอาเม็ดเอาประมาณเม็ดหนึ่ง
เม็ดห้าสิบอ่าเม็ดห้าสิบก็ได้ครับโอ้ไปได้ก็ได้ครับผมได้ครับไม่เป็นไรพี่
นะ แค่นี้พอ เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเวลาขุดก่อนว่ามันเป็นยังไง
จ้ะ ได้พี่ได้ก็
จะขุดแล้วก็เอาดินใส่คันคันนะคันข้างๆเพราะว่า
จ้ะ อืม
ไล่ตรงข้างทางนี่ไปด้วยเออข้างทางเดี๋ยวเอาทางนี้ลงมาอย่างนี้ก็ได้
ครับผมอ่าใช่
ไล่ไปทางนู้นคือเราเราต้องการจะปลูกต้นไม้รอบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
โอเคได้พี่ไม่มีปัญหาครับ
แต่แต่ถ้าแต่ถ้ามันมันมันไม่เต็มหรือว่ายังไงก็ใส่ใส่เป็นรถรถให้ให้จะได้ปลูกต้นไม้ก็ได้อย่างเงี้ย
อ๋อได้ครับพี่ได้ครับไม่มีปัญหาครับงานแบบนี้งานง่ายครับเพราะเราเพราะเราทำงานโคกหนองนามา
ก็ไม่แต่ไม่รู้ยังไง นะ อ่าอ่าอ่า
สาหัสสากรรจ์กว่านี้เยอะครับพี่ขุดทั้งเลี้ยวทั้งโค้งทั้งเว้าครับอันนี้คืองานที่พวกเราถนัดอยู่ครับบอกได้เลยเนาะ
อ่าอ่าอ่า นั่นนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละเดี๋ยว นั่นแหละ
อันนี้เป็นโคกหนองนาสไตล์ของคุณพี่ครับผมเนาะดึงดินเข้าไปแล้วจะปลูก พืชขั้นด้านข้างทั้งหมดแล้วก็เลี้ยงสัตว์หรือว่าเลี้ยงปลานิลก็เลี้ยงปลานิลเล่นๆไว้สักร้อยตัวสองร้อยตัวไว้กินเล่นเงี้ยหาความสุขใส่ตัวครับมีเงินแล้วทำอะไรก็ได้ครับเนาะ ตอนนี้ทีมงานเราเพิ่งมาย้ายมาถึงครับผมกับทีมงานพวกเรา ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับผมวันนี้เข้ามาถึงแปลงเรียบร้อยครับพรุ่งนี้ก็จะเริ่มงานช่วงเช้าครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณพี่เจ้าของแปลงมากครับที่ให้เรามาทำงานครับสวัสดีครับ